ค่ะลูก ในคลิปที่แล้วครูได้สอนหนูเกี่ยวกับสระโอลดรูปไปแล้วใช่ไหมลูก วันนี้นะคะ ครูจะพาหนูมาเรียนรู้เกี่ยวกับสระอลดรูปเมื่อมีตัวสะกดนะคะ สระอเนี่ยเขาจะคล้ายๆหนูจะเห็นลักษณะเขาเนี่ยจะคล้ายๆกับสระโอ แต่ว่าเขาจะมีข้อแตกต่างอยู่นะคะ โดยเฉพาะถ้าหนูเห็นรอเรือตามหลังนะ รอเรือเนี่ยเวลาเขาอยู่ข้างหลังใช่ไหมคะ เขาจะออกเสียงเป็นตัวนอนอหนูนะลูกนะ แบบนี้ค่ะ ยกตัวอย่างเช่นคำนี้นะลูกนะ คำนี้อ่านว่าคอน อ่านว่าคอน เขาจะมีสระออยู่ตรงกลางนี้นะคะ เขาซ่อนตัวเองอยู่ ลดรูปอยู่ตรงกลางนี้นะลูกนะ เวลาอ่านเนี่ยเขาจะแยกมาเป็นแบบนี้ค่ะ คอ อ นอ คอน คอ อ นอ คอน คอนนะคะ คำนี้อ่านว่าคอนนั่นเอง อันนี้คือคำอ่านของเขานะคะ ถ้าหนูเห็นเป็นแบบนี้ ให้หนูนำสระอมา แล้วก็นำนอหนูมานะคะ แทนรอเรือ พยัญชนะต้นเหมือนเดิม คอควาย พยัญชนะต้นคอควายเหมือนเดิมใช่ไหมคะ แล้วสระอเนี่ยเขาซ่อนตัวเองลดรูปหายไป แล้วก็ตามด้วยรอเรือแปลงร่างเป็นนอหนูนะคะ เวลาสะกดเราก็จะสะกดแบบนี้ค่ะ คอ อนอ คอน คอ อนอ คอน ให้หนูจำไว้เลยนะคะว่าถ้าหนูเห็นพยัญชนะต้นแล้วก็ตามด้วยรอเรือ เขาไม่ใช่สระโอแล้วนะ เขาคือสระอ เวลาหนูเห็นแบบนี้หนูก็อ๋อ คือสระอนั่นเอง เขาซ่อนตัวเองอยู่แล้วรอเรือก็ออกเสียงเป็นนอนหนูนะคะ มาดูคำถัดมาค่ะ คำนี้จะอ่านว่าอะไรเอ่ย กอนกรหรือเปล่า มาดูซิกอ นกร กอ นกร กรนั่นเองนะคะ พยัญชนะต้นเหมือนเดิม กอไก่ก็มาเหมือนเดิม แต่ว่ามีสระอะไรซ่อนอยู่นะ สระอซ่อนลดรูปไปเลยนะคะ แล้วก็ตามด้วยพยัญชนะท้ายตัวสะกดนอนหนูนั่นเองนะคะ เนี่ยพอเขาลดรูปหายไป รอเรือก็แปลงร่างเป็นนอหนูเลยค่ะ นี่นะคะ เวลาหนูสะกดเนาะ เวลาหนูสะกดหนูก็สะกดแบบนี้ค่ะ ก อน กร ก อน กร กรนะคะ อันนี้คือคำอ่านของตัวนี้ใช่ไหมคะ แล้วอันนี้ก็เป็นคำอ่านของตัวนี้ หนูจำไว้ให้ดีๆเลยนะลูกนะ ถ้าหนูเห็นรอเรืออยู่ข้างหลังพยัญชนะต้นตัวใดตัวหนึ่ง ให้หนูรู้ไว้เลยว่า อ๋อ เขามากับสระอ แล้วเขาก็แปลงร่างตัวเองเนี่ยเป็นนอหนู ทีนี้เมื่อหนูเรียนรู้เรียบร้อยแล้ว เราลองมาทำกิจกรรมไปกับครูนะลูกนะ อันนี้เขาบอกว่าให้หนูเนี่ย หนูหนูมาช่วยครูตัดคำที่ไม่ประสมสระอหน่อยนะคะ คำไหนที่ไม่ประสมสระอ เราจะตัดทิ้ง จำได้ไหม คำไหนที่ประสมกับสระอเนี่ย เขาจะมีตัวอะไรอยู่ข้างหลังนะ รอเรือใช่ไหมคะมาดูคำที่หนึ่งค่ะ คำนี้อ่านว่า คน คน ใช่รอเรืออยู่ข้างหลังไหมนะ ไม่ใช่ อันเนี้ยเขาสะกดแบบนี้ใช่ไหมคะ คอโอนอ คน คอโอนอ คน ใช่สระอหรือเปล่าตรงนี้ ไม่ใช่ เราตัดทิ้งไหมคะ ตัดทิ้งไปเลย ต่อไปคำนี้ค่ะ คำนี้อ่านว่าจน จน สะกดแบบนี้ค่ะ จอโอนอ จน จอโอนอ จน จน นั่นเอง จน ใช่สระอไหมคะ ไม่ใช่ เพราะว่าตัวสะกดข้างหลังเนี่ยไม่ใช่รอเรือใช่ไหมคะ ไม่ใช่ตัวรอเรือ เขาก็เลยไม่ใช่อ๋อสระอไม่ใช่ เขาเป็นสระโอนั่นเอง ถ้าเป็นพยัญชนะต้นตัวอื่นเนี่ย พยัญชนะตัวอื่นนะคะ ที่ไม่ใช่รอเรือตามหลังเนี่ย เขาคือสระโอ แต่ถ้าข้างหลังเป็นรอเรือเมื่อไหร่ ให้หนูรู้เลยว่า อ๋อ รอเรือมากับสระอ นั่นเองนะคะ คำนี้ สรุปแล้วคำนี้ใช่สระอไหม ไม่ใช่ ตัดทิ้งไหมลูก ตัดทิ้งไปเลยค่ะ มาดูซิจะเหลือคำอะไรเนี่ย คำถัดมาคำนี้ โอ้ มีรอเรือ มีหวังละ คำนี้จะเป็นสระอไหมนะ คำนี้อ่านว่าพร พรนะคะ สะกดแบบนี้ค่ะ พอ อนอ พร พอ อนอ พร พร รับพรใช่ไหมคะ เราไปทำบุญตักบาตรเนี่ย เราก็รับพรจากพระนั่นเองนะคะ คำว่าพรหนูสังเกตไหมลูกมีพยัญชนะต้นแล้วก็รอเรือตามมาถ้ามีรอเรือเขาคือสระอมาด้วยใช่ไหมคะสระอลดรูปแล้วรอเรือก็แปลงร่างเป็นนอหนูเลยค่ะใช่ไหมคะเวลาสะกดก็พออนอพรพรนั่นเองนะคะเอาละค่ะเมื่อหนูทำกิจกรรมกับครูเรียบร้อยแล้วเรามาลองทำแบบฝึกหัดเพื่อเป็นการทบทวนกันดีกว่านะคะ เอาละค่ะและนี่ก็คือแบบฝึกหัดชุดที่1นะคะแบบฝึกหัดที่1สระอลดรูปเมื่อมีตัวสะกดนะลูกนะให้หนูนำโทรศัพท์มาสแกน QR code ตรงนี้แล้วก็ทำตามคลิปวิดีโอของครูเลยนะคะทำในแบบฝึกหัดที่1ก่อนแล้วหนูค่อยทำแบบฝึกหัดที่2นะลูกนะตั้งใจทำนะคะแล้วก็ฝึกอ่านให้คล่องจำให้แม่นนะลูกสู้ๆนะคะครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเลยค่ะ เอาละค่ะเมื่อหนูทำแบบฝึกหัดที่1เรียบร้อยแล้วเรามาทำแบบฝึกหัดที่2กันเลยนะคะให้หนูนำโทรศัพท์มาสแกน QR code ตรงนี้แล้วก็ทำตามคลิปวิดีโอของครูได้เลยนะคะสู้ๆนะลูกนะตั้งใจทำฝึกอ่านฝึกท่องฝึกเขียนให้ได้นะลูกครูเชื่อว่านักเรียนของครูทุกคนนี่ทำได้ดีเยี่ยมมากๆเลยนะคะสู้ๆนะคะครูเป็นกำลังใจให้หนูทุกคนเหมือนเดิมค่ะเดี๋ยวไว้เราเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะลูกนะสำหรับคลิปนี้สวัสดีค่ะบ๊ายบาย